ชีวิต ขาดคนร่วมฝัน
นี่ ไหนน้องไม่กล้าเปิดไง
เห็นหมดป่ะ
สิ้นแรงใจ
อ่ะเขาถ่ายวิดีโอแล้วนะ
อายเพียงนี้
3 ชั่วโมงอ่ะ
ยังทิ้งลง
ก็ได้
น้องคง
ฮะ
ฮักใครอีกบ่ได้
ของเราได้แค่ 3 นาที ถ่าย3 นาที
ลมหายใจ คิดฮอดแต่อายน้อง
30 เห็นหรอ
เห็นหมดทุกคนเลย
เห็นหมดทุกคนเลย
มาเร็วๆเดี๋ยวมันไม่เห็นข้างใต้อ่ะ
แน่
คิดฮอดแต่อาย
เห็นหมดทุกคนเลย
เห็นหมดทุกคนเลยและใครจะภาพไหน
เอาไม่ได้ถ่ายไปว่าทางนู้นเหรอ
ต้อยไปทางนี้ต้อยไปทางนี้
เอา เหมือนกับเห็นแต่เฉพาะทางนู้นเลยอะ
มันจะกระดกไม้นั่นน่ะเดี๋ยวก็ตกลงไปนู่นหรอก
เหมือนไม่เห็นเราเหมือนไม่เห็นเราเลยอะ
มึงก็ต่อเขาหน่อยสิ
ไปนั่งทางนู้น
พี่หมิง
จ้า
เหมือนจะไม่มาทางนี้เลยอะ
พี่หมิงถ่ายวิดีโออยู่เหรอ
เอาเจ้าก็ไปเบิ่งสิว่ามันเห็นเหมือนบ่เจ้า
เห็นหมดทุกคนลองไปดูดิ
ก็หวกหน้ามาจังซี่
นี่เอาด้วยนี้มา
จังซี่มันแนมเห็นเลยตัว
ไม่หมวกหน้า
นี่
หนูเอาข้างหลังนี่แหละดีละ
นี่เอาไปได้นี่
นี่
พี่หมิง What is หมวก
หวกจังซี่น่ะ
อ๋อ What is หมวก
เล็บมันเป็นไงบ้าง
หมวกหมวกหมวก
เจ้าบูจากหวกบ่
บ่
เช็ดให้หน่อยสิจ๊ะ
หวกหมายเป็นกริยาชนิดหนึ่ง
ก็เช็ดแล้วอ่ะ
หูดิ
เอา
กริยา
เอาหัวยืกยืกออก เนี่ยเอาหัวยืกออกจังซี่
นี่หมิงแกจะตายเนี่ยภาพ
เขาเรียกว่าโผล่หน้า
โอ้ยนี่เป็นภาพที่หล่อสุดๆ
มีรูปกูแดงด้วยนะ
คุณนกไม่อยู่
ใช่ขึ้นจัดไงหาหมอไม่ได้ วนทั่วโคราชไม่มีคลินิกอะมีแต่คลินิกเสริมความงาม
เฮ้ยภูทิศ เป็นไงบ้างภูทิศเห็นรูปแดงไหม
หัวเราะ
เห็น
หนัง
เอาร้องเพลงได้แล้วมั้ง
ปลาทอดใช่ไหม ปลาทอดใช่ไหมปลาทอดใช่ไหม
เอามาใกล้ๆคุณนกก็ได้ครูไพเขามือยาวคุณนกเขามือสั้น
ระวังนะเขาถ่ายวิดีโอไว้มีหลักฐาน
เดี๋ยวเขาจะโผล่หน้าเรา
มันถึงข้างเดียวดีกว่า
ทำไมเธอต้องทำหน้าทำตาทำตาใส่กันอย่างนั้นด้วย กระซบตากันปิ้งปิ้งปิ้ง
ติด คาราโอเกะได้แล้วจ้า
ปิ๊งอะไรตลอดเวลาเลยวะ
ไปนอนได้ที่ก่อน
เข้าใจ
เอาปล่อยไปทางนู้นไปทางนู้นเร็ว
เดี๋ยวก็แดงเดี๋ยวก็อีทอยู่นี่แหละ
วันนี้ฉลองอะไร
อ้าว
ฉลองอะไร
อกหักจากแมนยู อกหักจากแมนยู
แมนยูแพ้ <laughs> ตลกงงเลย
เฮ้ย ใครว่าแล้ว
ไม่ได้แพ้ ไม่ได้แพ้นะพี่อุทิศ
เออไม่ได้แพ้เหรอ
คือว่าเล่นดีไงแต่ว่ายิงไม่เข้าเฉยๆไม่ได้แพ้
อะไร เล่นยังไงบุกอยู่ข้างเดียวอ่ะยิงอยู่ข้างเดียวยิงก็ไม่เข้าอ่ะ
ฮักแดงเพียงนี้ ทิ้งมิงลง
ไม่ต้องเล่นแล้วมานี่เลย บอกว่าวันเกิดพี่ว่าบอกว่าเกิดอีกแล้วเกิด
มิงคง ฮักไผอีกว่าใด
น้อยไม่ต้องเล่นแล้ววันเกิดพี่ มาแล้ว
หลบหลบหลบ
น้องสาวก่อนแล้วไม่บอกใคร ไทยนี่ไม่รู้สึกอายพี่มั่งเหรอเห็นพี่นั่งกินเหล้าเนี่ยไม่รู้สึกอายพี่มั่งเหรอ ฮะ หรอ เออหน้าด้านเนาะ
เอาเลยถ่ายเลย
ไม่อายกล้องเลยเนาะ
เดี๋ยวแกกินให้หมดเลยแกอย่ามาลีลามากเดี๋ยวจะได้กินอะไร
ถ่ายรูปดีกว่าดีกว่า
ถ่ายใครวะน่ะ
บอกว่ามันถูกน้ำอัดลมอ่ะ
หนึ่งสอง สำบายดีบ่ บ่ได้ตัดกันโดน หายเจ็บหายจ
พี่หนูจะได้กินเหล้าไหมเนี่ย
น ทุกคนเป็นจังได
ไม่
ถามข้าด้วยเฮ็ดฮัก ขึ้นฮอดแน่ห่วงใย เอิ้นขวัญใจ
เศร้าเศร้าเศร้ามันไม่พอเอาเพลงไหม
เออ มันหายไปแล้ว
ต้องเอารูปนี้ออก
แห้งแล้วจะแห้งแล้ว
ต้องเอารูปนี้ออก
ขอบคุณหลายๆ
อ๋อ ผักติดฟัน
ถ้าจีนายเห็นนะจีนายต้องเต้นตามแน่เลย
อุ้ยยิ้มใส่กล้องอย่าเพิ่งจับอย่างนั้น
โจ๊กมา
ข้างใน
สิกล้องอยู่ตรง
โจ๊กมา
ข้างใน
นี้นะ ส่องกระจกสิ กล้องมันอยู่ตรงนี้นี่นี่ไม่เพราะ
โอ้ช่างมันเถอะ
มันถ่ายวิดีโอไง
หน้าปากของเมื่อกี้ ไหน มันยังไม่มีละ
ข้างๆอ่ะไหนได้ยิ้มได้ยิ้มดิ
รู้ไม่เอาละ
เจ้าก็น่าบอกเลย
ไม่บอกเลย
เอา เนาะ
ไม่มีแล้ว
ไหน
ยังไม่ได้ใส่เหล้าเลย
เรียนก่อน
ถ้าจีนายอยู่แล้วจีนายต้องเต้นตามน้ำเหลืองแน่เลยว่า
เอาเพลงอะไรเอา เอาเพลงอะไรเอา
เดี๋ยวก็อะไรนะอะไรนะ
อ้าวใครจะร้องเพลงอะไร
อีฟนะจีนาย
นายบอกแล้วว่าจะกินมาจิ้มกระโดด
แล้วเดี๋ยวนกติดอีฟนี่เนาะจีนายเนาะ
ใช่อีกว่า
ติดอีฟอย่างนี้นะ
สวย
มันยังติดอยู่ป่ะเดี๋ยวนี้
เอาเบอร์แดง เพื่อหมดลูกเชียร์ชนะ
สะพายกระเป๋า
เอาเพลงนั่นก่อนกระท้อน
เพื่อแมนยู
นี่คล้องนี่ไม่ใช่สะพายเอาเหรอกระเป๋า
ไหนไม่ไป
รักเม็ดทรายท่านทะเล
เล็กๆคล้องอย่างเงี้ย
เพื่อบาเยิร์น
โอ้โหไม่มีอะไรเลยนะ
เออมาพี่ร้อง
เออมันก็ใส่ก้นมา ลูกสาวแม่นก ใส่สารภาพ
รถ
เพลงนี้ได้รางวัลเด้อ
แคปไปจากปารีสนะ โอ้โห อุตส่าห์เชียร์เต็มที่2 นาที2 ลูก
ก็หยุดคบกัน
ทั้งหมด
ใจ
หลบ
ฉัน ก็สั่นเหมือนคนเป็นไข้
ก็สั่นเหมือนคน เป็นไข้
เอาปีวันเนี่ย
สองเรามีอันห่างไกล
ได้
รัก
ที่เกินจับใจ
ใจ เราคงเหมือนตายจากกัน
ต่อนะ
โอ้ยตัวร้อน
ด้วยความรักนั้นก็ผ่านห้องใจ
ตัวเย็นอ่ะ เย็นนี่เลยตัวร้อนเนี่ย
ร้องเพลง
อ่อนไหว เผลอใจให้เธอเจ็บกัน
บอกว่าเพื่อนบอกเลย
เดี๋ยวร้องคนละเพลงนะ ขอไปเลย
นำพาเราใกล้ชิดกัน
พี่ต่ายอรชัยจะมา
อันนี้โต๊ะหนึ่งล็อกก่อน
จากเพื่อนเพื่อนเป็นผูกพัน
พี่ต่าย
เพียงก้าวห่างกันวันไหน
เรา
ขาดเธอไม่ได้
หัวใจ
หัวใจ
ขอสารภาพ โทรศัพท์ รักฉันก็ยังน้อยใจ อยู่ใกล้จนชินไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล ขอร้องอย่าทำร้ายกัน
เฮ้ยแกตั้งใส่รวม
แค่ใส่มันไม่เด็ดอ่ะ
แล้วอะไร
ใส่รวม
ผ่าน
เทรวม
อันนี้แก้วพี่
พ้นมา หนักหนา
ก็
จนเธอไร้ความเชื่อมั่น เจ็บจนเหลืออด แต่อย่านา
ไป
น
โอ้
เพราะใจที่ท
เราสองขวดจะหมดแล้วเหรอ
รมาน
โอ้มันไม่ธรรมดาเลย
คอยนานจะผ่านสิ้นลม
โอ้ ยังไม่ทันมืดเลย
อย่ามองหน้าผมนะผมไม่ได้กินเหล้าผมกินเบียร์ อีหลีนี่เห็นว่านี่เบียร์ลีโอเนี่ยผมกิน
ใช่เลย
ไหนหา นิโคเลยลูก
ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ
อย่าร้องไห้สิเวทีนั่งร้องไห้โอ้ยไม่ใจ
กดโท รศัพท์
คิดถึงแฟน
รักฉันก็ยัง
เอา
ปกติวันเกิดเราไม่เงียบเราไม่มี
น้อยใจ
สมมติ
อยู่ใกล้จนชิน
เอาไปกินเหล้าก็ได้
ไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล ขอร้องอย่าทำร้ายใจ
เฮ้ย สมมติ ให้คิดฝันจินตนาการว่าเอาตัวนี้ใส่ไป
นี้ไปห่างกัน ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา
ไม่ต้องไปเมาแล้ว
ต่อไปจะไม่ตักมาทรงอื่นจะตักแต่ทรงนี้
หนักหนา จนเธอไร้ความเชื่อมั่น
หนึ่ง ไม่เปลืองหวี สองบ่เปลืองยาสระผม
เจ็บจนเหลืออด
ไม่เปลืองยาสระผมแล้วมันจะเปลืองผงซักฟอก
ก็โปรดได้แต่อย่านะ
เฮ้ยอันนั้นก็ถูกนะ
เพราะใจ ที่ท
ใส่บี
รมาน
อะไรอ่ะเออ
ว่า
คอยนานจะผ่านสิ้นลม
10 บาทเอง
สไลด์ก็เคยใช้นะ
ผงซักฟอกแพง
แต่ใช้
โอ้สไลด์เนี่ยสระแล้วเนี่ยสะอาดกว่านี่เยอะ
เออ
อ้าวโต๊ะสองใครเต็มอะไร
กลิ่นมะนาวด้วย กลิ่นมะนาวหอมชื่นใจไหม
โต๊ะสองอะไร
ยาสระผม
แล้วอีกอย่าง
ยังอ่ะ จากแค่นี้
หัวไม่มีไม้
อีก
เอออยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน
ไปใช้สบู่อะ
โบแมนผมข่อยเป็นซี
เดี๋ยวนะ
อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน
หมุนไปตัว ออกมา คนเนี่ย ผมข่อยทรงได้ด้วย
ร้องได้ละ
แต่มาพบ
ร้องไอบิลีฟ ไอบิลีฟ ร้องได้ไหม มันก็ร้องไอบิลีฟ เราก็ฟังมันเนาะ นางเอกฟังมันไงมันร้อง แบบ เสียงร้องไห้ มาใหม่ ร้อง
แดง วันนั้นไปนั่งรถบ่อยนะ
ได้มาพบเธอจึงรู้ว่าเจอคำตอบ เปิดใจได้เลยว่าชอบ ตั้งแต่วันแรกพบกัน เธออยู่คนเดียวหากเคี่ยวชีวิตสู้งานคำถามทำเพื่อใครกัน วันหนึ่งจะหวังให้เธอเจริญ ดังคนคุ้นเคย ใช่เลยที่ใจเศร้าคอยเธอเป็นเหมือนแสงหิ่งห้อย มาส่องใจพี่เฉยเมย ให้มองเห็นทางเดินห่างความเหงาคุ้นเคย ทางใจที่ใครผ่านเลย จะลงเอยถ้าเธอมาเริ่ม เติมความสุขลงในช่องว่าง ห้องนอนอ้างว้าง มีผู้มาช่วยเติม มีเธอเคียงคู่ แม้ดูทีวีเครื่องเดิม ไม่ต้องตัดแสงเงาเพิ่ม ก็เติมสุขได้ เสมอ ได้มาพบเธอจึงรู้ว่าเจอคำตอบถ้าเธอเผยใจว่าชอบ คงสอบผ่านความระเมอ
เจ้าจะยิ้มหวานหลายคอยอดใจบ่ได้
รอคอยอย่าให้เราร้อยเมื่อเจอ ใจร้างระชัง
อ๋อหมูแดงเข้ามาแล้ว
เคยเจอ เสนอรักมาซ่อมแซม
วันนี้วันเสาร์นะครูแดง วันนี้วันเสาร์
วันเสาร์เหรอ
หน่อย วันเรียน
หน่อย
แก้วกันหน่อยนะพี่หมิง
เอ้า
โอ้
ของอยู่ไงเนี่ย
พี่หมิง
ของไม่ค่า
น้ำเปล่าแล้ว น้ำเปล่าแล้ว
ถ่ายเอาด้ามนี้ดิ
เติมความสุขลงในช่องว่าง ห้องนอนอ้างว้าง
ไป
หากมี
บอกว่าน้ำ
ผู้มาช่วยเติม มีเธอเคียงคู่ แม้ดูทีวีเครื่องเดิม ไม่ต้องแอบแฝงเงาความ ก็เติมสุขได้ เสมอ
อ้าวก็ลงฉี่
ได้มาพบเธอจึงรู้ว่าเจอคำตอบ
เพื่อนปสอง
ถ้าเธอเผยใจว่าชอบ คงพอพันความระเมอ คนที่รอคอย อย่าให้ รอเสียเธอใจเราว่าจังคือเธอ เสนอรักมาซ่อมแซม
โอ้ใครบ้านจะมาในหล่อขึ้นเลยเนาะ เด็กเลยนักกีฬา หล่ออะไรนะ
นี่ไงออกตั้งนานแล้วไม่มาเล่น
เอามาหา
มาตั้งหลายวันแล้วไม่เห็นลงมาเลย
เป็นไรต้อยไปเอามาเมื่อกี้ มีดีกว่า เอาเลยฮะ
อุกใจหลายเด้นอ
จับเองเลย ยังไง ไงเนี่ย
มาพอทหาร
ยังไงเนี่ย
ไหน
แล้วก็อีไป
เนี่ยเหรอ
ได้เลยครับเดี๋ยว
เพลงต่อไป เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวไปไหน
ลงเบียร์ไหม
ฮะสุขสันต์วันเกิดผม
โอ้
เอาเติมให้เขาหน่อยสิ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวต้องขึ้น
เพลงอะไรอ่ะ
อันนี้ของครูออยนะนี่ที่ฝากเป็น
มันมีเพลงใหม่นะมีเพลงเก่านะ
พี่ต้อยเอาเบียร์ไปเอา
ตั้งอะไรนะฝากแฟนผมด้วยนะไปลง
ของตอนไหน
ไปแล้ว
เขาตั้งใจว่าจะ
เดี๋ยวจะไปขอพี่ชาติ
เพลงอะไร
ฝากแฟน
อย่าเดี๋ยวมีปัญหาเยอะ ผมแค่นี้ปัญหาก็เยอะแล้ว
ต่อมาน้ำโค้ก
ไม่มีไม่มี
อ่ะแล้วหมวดว่าจะมายังไม่มาดี
ยังครับหมวดมีธุระด่วนอยู่มาไม่ได้
ครับ
แต่รู้สึกนะโจ้
นะ
เดี๋ยวไปเรียกมาคุยอาจารย์ตู้อ่ะ
ยังไม่ได้ทำเลย
โอ้โหเรียกมาคุยไม่
ใครรู้ตัวว่าน่ารักบริการหน่อยเร็ว
รีบก่อนพี่ต้อยใครต้อยก็ไปตรงเนี้ย
รีบมาแล้วพี่ตู่ก็ไม่ได้คอย
มานี่ก่อน
เหมือนไม่รอด
แล้ว
เหมือนก็ได้ค่ะ
กินเหล้าคนเดียว
ไปพี่
นี่จะบอกให้
ไก่อะไรอ่ะ ทำไมเอาเพิ่มอ่ะ
ไม่มีฝากแฟนผมด้วยมี
ได้
เพลงใหม่เว้ยไม่มีหรอกค่ะ
ผมจะลืมอ่ะ
โอ้ยมันพุดจุดแปดมั้ง7.8ไม่ล่ะ
ฮะ
ดูมันนะ
เราก็ไม่เอาลงเลย
ที่ทน เป็นเพราะโชคชะตา ให้เราเกิดมา แล้วยังต้องเจ็บจำ โอ้คนดี ดูสิเจ้าไม่น่าชัง มันเหมือนเหยียบย่ำ หัวใจให้แหลกเป็นผง
เห็นมือแล้วด้วย
ก็คืนเดือนเพ็ญจะเล่นกับสา เธอคงคู่มา ในคืนวันลอยกระทง เธอเลื่อนเกี่ยวแขนต่อหน้าแฟนชมยง ฉันต้องยืนงง ลอยกระทงเหมือนคนใจลอย พระแม่คงคาช่วยพากระทงลูกไป รอให้ไกล ลอยไปสู่เจ้าระยะ ลูกเอาหัวใจ ลูกใส่กระทงลอยมา ขอว่าแม่คงคา ช่วยรักษาหัวใจลูกที หากชาตินี้ มีบุญ วาสนา ลูกจะกลับมา ขอแม่คงคาอีกที
เลือด1 2
ลูกขอพรแม่คงเมตตาปราณี